นางเอกสาวแอฟ ทักษอรออกมายอมรับในรายการปรากฏการณ์วันสนั่นจอ ว่าละครสงครามสมรสหรือคดีรักร้าง ที่กำลังถ่ายทำจอออนแอร์นั้น คือละครผัวผัวเมียเมียเรื่องแรกที่รับเล่น โดยแอฟบอกว่าเป็นเรื่องราวชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว ถามว่าทำไมถึงรับเล่น ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าที่ผ่านมาแอฟบอกตลอดว่ายังไม่พร้อมรับเล่นละครผัวผัวเมียเมียละครเมียหลวงเมียน้อย ก่อนหน้านี้ถ้ามีบททำนองนี้มา ไม่ว่าจะยังไงไม่รับเลย จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ เพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ให้แค่ความบันเทิง ถ้าจะลงมาเล่น คนดูต้องได้ประโยชน์ เรื่องนี้นี่แหละจะสร้างประโยชน์เลย แอฟเลยทำค่ะ สำหรับผู้กำกับคือพี่สัน สันสีแก้วหล่อ แอฟรับเพราะพี่เขาด้วย และอย่างที่บอกแอฟเล่นเพราะเนื้อเรื่องสะท้อนสังคมปัจจุบันที่เราเห็นกัน แต่อย่าบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ โจทย์พี่สันตอนไปเวิร์กช็อปก็บอกว่า ละครเรื่องนี้ขอให้ทำอะไรที่เป็นเพื่อนหญิงพลังหญิง พอเจอประโยคนี้เข้าไป แอฟรู้สึกว่าแอฟเล่นเต็มที่เต็มร้อยเล่นด้วยใจเลยค่ะ ส่วนเมื่อถามกระแสความรักที่มีจะส่งผลกับละครไหม แอฟบอกว่างานก็คืองาน สมัยนี้คนแยกได้เรื่องงานกับในละคร อย่างเรื่องนี้ไม่ได้ขายจิ้น แอฟว่าคนที่ดูจะอินไปกับบทบาทของมันจริงๆ เรื่องนี้สำหรับแอฟมันเรียวมากๆ เรื่องนี้เล่นด้วยใจ ส่วนหนึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเองก็เคยมีชีวิตครอบครัว เพราะฉะนั้นแอฟก็รู้สึกว่าบางอย่างในประสบการณ์ของเราก็เอามาใช้ได้ค่ะ